ล่ะ ทำไมเอา
เอาเดี๋ยวไอ้พ่อแกเนี่ยมาเห็นแม่แกเนี่ยแม่แกออกลูกหรือบ่ออกยายใบหรือบ่
ยัง
ยังเหรอ
อืม พี่ทองค่ะ
มีท้องอยู่
อืม
อ๋อแล้วพ่อแกรู้อยู่บ่
จักบอก
ฮู้อยู่
อืมจักว่า
ฮู้จักเบิด
มันว่าเอาอะไรมันว่า
อ๋อเอา
เอาล่ะ
อ๋อ
เอากูไปนอนเดือนนึงกูไปนอนในหัน
<laughs> บ่
อืม
อ๋อ
ยังเนาะนั่นยังไปเลยหัน
อ๋อยอเอา
เออเอากูไปนอนกูไปเดือนนึงค่ะค่ะ
ไปเห็นกันอยู่ที่ใดกับพ่อแก
ตาทมนี่ว่า
ฮะ
ตาทมตายแล้ว
ตาทมไอ้พ่อผู้ใหญ่โยนี่บ่โอ้
อืม
<laughs> เพิ่นไปเฮ็ดงานพุ่นเหรอไปไสไปบ้านโคกพุ่นเหรอ
เออ
อ๋อ
เห็นกันเอาเข้าไป
อ๋อเห็นสาว บุญทันนี่นะติอ๋อ
เออ อัน ขี้งัวไปเลยพูดเลย
ขี่งัวไปพุ่น
อืม อันเพื่อทางใดให้เอางัวอยู่เฮือน ทางเฮือนสิได้เลย ขี่งัวไปน่ะ
อ๋อ
งัวเขามันดำเสียมันดำตาย
อ๋อ
ห่วยเลยมาขี่มาเลย
อืม แล้วไอ้ไปเห็นแหละ โอ้คัน มักพ่อแกพ่อใหญ่ใบนี่พ่อแกใบ
อืม อืม อืม
มักอ๋อ แล้วก็แต่งกันอยู่ผูกแขนอยู่
แต่งเนาะ
แต่งไหมดอก
อืม
อ๋อแต่งอยู่ไสแต่งอยู่พุ่นเหรอ
ไม่ว่า อืม
เฮือนพ่อแกแต่ก่อนเพิ่นอยู่ไสนี่มาอยู่นี่ฮะ เพิ่นปลุกอยู่ไสเฮือนพ่อแกแต่ก่อนอยู่บ้านไสจกอ่ะ
อ๋อ พวกเพื่อนวันนี่
อยู่คุมเพิ่นบ่ได้เสร็จพุ่นเหรอ
อืมอืม
อ๋อ
อืม
ผูกแขนพุ่นเลย
อืม อันงัวหัน
อ๋อ
พันหนึ่งหัน500ตัวนี้งัว
เออ
เขาซื้อมันมี งัวมันมีในตี
เออโอ้งัวเนี่ย500
อืม
อ๋อตัวหนึงอะนะตัวบักใหญ่เลย
อืม
ล้มงัวพร้อมบ่นี่
อืม
งานแต่งอะนะพ่อใหญ่ใบอะนะอ๋อ
อืม มีลูกเราว่ะ เราสนะ
อืม ปากันจักเดือนกับพ่อใหญ่ร้อนแล้วมาแต่งงานใหม่ฮะ บ่ฮอดปีเหรอ
บ่
บ่ฮอดปีโอ้ <laughs> อ๋อมีท้อง
อืม
ก็สิเอามักแฮง
เอาหมากแห้งพอ้
โอ
กูเดือนกูจะไปนั่นว่ะ
มาคุมไปเลย
เออ
โอ้ไปไสบัดนี้ไปพุ่นบ่ไป อยู่นำกันอยู่ที่ใด
อ๋อนั่นแหละ
เฮือนพุ่นบ่
เออ
เฮือนอยู่บ้านโคกเหรอ
เออ
อ๋อ
กูว่าหักมันเพื่อน
มักอยู่มักพ่อแกใบอยู่ตอนน่ะ
บ่มัก
บ่มัก
อืม
แต่มักแต่ก็มักพ่อใหญ่ร้อนแต่ก็บ่ไปนำ
อืม
อ๋อ
มันว่าเขามีเนาะกูมีนะ
อ๋อเพิ่นรวยเนาะ
พ่อแม่ พ่อแม่ก็หาเขากินเขาหากินเขา นี่ไปหาเขาแล้วกูซื้อมากินนะ กูไปเลยเนาะกูไป
เพิ่นเว้าบ่ผู้ใดเว้า
อีแม่กูนี่เราบอกนะ
อ๋อ
มันก็ไปบอกว่า
อ๋อ
ที่ตอนพ่อแม่โทรให้ผู้ทุกอย่างเขา
ไอ้แม่แก่นี่บอกฮะ
เออ
ว่าเพิ่นรวยเฮามันทุกข์มันยาก
เออ
อ๋อ
ไปบอก
เพิ่นเอาแม่แก่เพิ่นอยากให้ไปอยู่บ่ไปอยู่นำพ่อใหญ่รอนอยู่บ่
ไป
อยากให้ไป
อืม
บ่ต้องบ่อยากอยู่มาอยู่มายากไปซะเนาะลูกเอ้ยไปอยู่นำเพิ่นมีอยู่นี่กินเนาะ
อืม เออ เพิ่นยอเออ
ก็บ่ไปแม่แก่
อืมอืม
อ๋อ
ไปพ่อแม่ตัวถูกอย่างเนาะ
มีไผเว้าให้อยู่บ่
อืม
บ่มีแม่แก่ตัดสินใจว่าบ่ไปดอก
อืม
ทุกข์ก็ทุกข์นี่ละ
อืม
อ๋อ แต่พ่อใหญ่ใบมาเห็นว่านี่มักเลย
เออ
ทุกข์ยากกูก็สิเอา
อ่า
เอ้ยเนาะ
อ่า
พ่อใหญ่ใบเออคักอีหลีว่ะ
อ่า
เพิ่นไปหาเฮ็ดนาเหรอคือไปฮอดพุ่น คือไปเล่นสาวไก่
บ่แล้วมันไป มันตาทองแดง
ฮะ